วันนี้เราจะมาทำให้ตัว Scratch นะครับเดินแบบนี้แล้วก็มีการเปลี่ยนฉาก ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เราก็จะมาเริ่มใช้งานกันเลยนะครับ แล้วก็กด stop ไปก่อน เริ่มแรกนะครับเราก็ กดเข้ามาเข้า Google ครับ www.google.com Enter ค้นหา Scratch ครับ Scratch นี้ เราจะใช้ Scratch ที่อยู่บนเว็บไซต์นะครับ เพื่อจะได้ Scratch ตัวที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะฮะ เนื่องจาก บางเครื่องเราไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดได้ มันจะ ใช้ในคอม บางเครื่องก็ใช้งานไม่ได้นะครับ เราก็ใช้งานบนอินเทอร์เน็ต ก็คลิกเข้าไปลิงก์แรกเลย เมื่อเราค้นหานะครับ เมื่อเราค้นหาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็คลิกเข้าไปลิงก์แรกเลยนะครับ ถ้าหากว่าของใครที่ยังไม่เป็นภาษาไทยนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง เลือกภาษา ตรงนี้ให้เลือกเป็นภาษาไทย หรือใครจะเลือกภาษาไหนก็แล้วแต่ตาม ความต้องการได้เลย ครั้งแรกที่เราเข้ามานะครับ ก็ไปที่สร้าง เมนูเครื่องมือต่างๆ ก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ ตรงนี้ เราก็ปิดไปได้เลย ตัวนี้ก็คือส่วนของบทเรียนนะครับ ตัวช่วยสอนหรือตัว ช่วยให้เราได้เรียนรู้ นะครับ เราก็ปิดไป ส่วนประกอบของ Scratch นะครับ หน้าตา Scratch ในเว็บก็จะมี นะครับ ส่วนนี้ส่วนโค้ดนะครับ เขาก็จะจัดกลุ่มโค้ด เอาไว้เยอะแยะเลยนะครับ มีหลายกลุ่มตั้งแต่เคลื่อนไหว เคลื่อนไหวนี้จะ ใช้สำหรับตัวละครนะครับ ตัวละคร อันนี้เขาเรียกว่าตัวละคร ที่ชื่อว่า Sprite นะครับ ชื่อว่า Sprite ตัวแมว อันนี้ตัวละครนะครับ บริเวณนี้กรอบสี่เหลี่ยมนี้เป็นเวที แต่ละกลุ่มก็จะมี กลุ่มคำสั่งประมาณนี้นะครับ ต่อไปบริเวณตรงกลางตรงนี้ก็คือ เป็นส่วนของพื้นที่ในการจัดวางคำสั่ง เราสามารถลากมาวางได้ ลากมาวาง ถ้าตัวไหนไม่เอาเราก็เอากลับที่เดิมนะครับ มันก็จะหายไป อันนี้ส่วนของ Scratch ทีนี้มาดูตัว ละครนะครับ เราสามารถเปลี่ยนตัวละครได้คลิก เราเลือกตัวละครได้ตามต้องการนะครับ ตัวละครก็จะเข้ามาในเวทีนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเวที ตัวละครมี2ตัว เราจะสั่งงานตัวไหนเราก็คลิกที่ตัวนั้น แล้วก็เอาโค้ดมาใส่ได้เลย ในที่นี้ครูจะใช้แค่ตัวละครตัวเดียวนะครับ ก็คือตัวแมว เราสามารถจับย้ายไปตำแหน่งต่างๆได้ ทุกครั้งที่เราจับย้ายไปตำแหน่งต่างๆนะครับ สังเกตว่าตำแหน่ง x y ตรงนี้จะเปลี่ยนนะครับ สังเกตนะครับ x y x กับ y ค่าจะเปลี่ยนไป ในที่นี้ครูก็จะเอาไว้ที่เดิมตรงนี้ ต่อไปส่วนของฉากหลัง บนเวทีนี้จะมีฉากหลังนะครับ ครูก็จะไปเลือกฉากหลังคลิก ครูจะเลือกฉากหลังที่เป็นฉากหลังตัวนี้นะครับ Blue Sky แล้วก็จะเขียนคำสั่งให้แมวเดิน ทีนี้ตัวฉากหลังได้มาแล้ว ตัวแมวได้มาแล้ว ต่อไปเราจะใช้คำสั่งนะครับ คลิกที่ตัวรูปตัวสไปร์ตัวแมวนะครับ ตัวละคร คำสั่งแรกนะครับคือไปที่เหตุการณ์แล้วเลือก เมื่อคลิกธงนะครับ คำว่าเมื่อคลิกธงนี้หมายถึง ทุกครั้งที่เราจะสั่งให้ โปรแกรมทำงานนะครับ เนี่ยจะต้องไปคลิกที่ธงก่อน โปรแกรมมันถึงจะทำงาน นะครับ ซึ่งโปรแกรมมันจะทำงานตั้งแต่เมื่อคลิกธงเป็นต้นไปจนถึงบรรทัดสุดท้ายนะครับ ต่อไปเราจะสั่งให้ตัว Scratch นี้ตัวแมวตัวนี้เนี่ย ให้มันเดินนะครับ เราก็ไปดูว่า ตัวแมวของเราเนี่ย Scratch ของเราตัวละครของเราเนี่ย มี เขาเรียกว่ามี costume เป็นแบบไหนเราคลิกแล้วก็ไปดูที่ costume นะครับ ตรงข้างๆโค้ดนะครับมี costume เนี่ยมันจะมี costume อยู่2แบบ2ลักษณะ ก็คือ เมื่อเอา2 costume นี้มารวมกันมันก็จะเป็นลักษณะของการก้าวเดินนะครับ เราก็กลับไปที่โค้ด จากนั้นเราก็ไปที่ควบคุมครับ เอาวนซ้ำตลอด มาใส่ วนซ้ำตลอดนี่หมายถึงการวนซ้ำไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะครับไม่หยุดนะ ทีนี้เราก็ไปที่เคลื่อนไหว ไปที่รูปลักษณ์นะครับ แล้วไปที่ชุดถัดไปมาใส่ แล้วคลิกธงดูครับ เห็นไหมครับ ตัวแมวก็จะ เดิน อย่างไวนะครับ อันนี้เหมือนกับวิ่งนะครับ ถ้าเราอยากจะ ให้ช้าลงนะครับ เราก็ไปที่ ควบคุม เอารอ มาใส่ ต่อท้ายแบบนี้นะครับ ต่อท้ายชุดถัดไปแบบนี้แล้วก็ คลิก มันก็จะ ช้าลงนะครับ แต่ช้ามากไปเราก็ลด เป็น 0.5 แล้วก็รัน การก้าวก็จะไวขึ้น เรียบร้อยแล้วแมวเหลือฉากหลังครับทีนี้ ต่อไปคลิกที่ฉากหลังนะครับ จากนั้นก็ไปที่ฉากหลัง ทีนี้ฉากหลังมันจะมีอยู่ ฉากหลังที่1เป็นว่างๆเราไม่เอานะครับเราจะลบทิ้ง ก็เหลือฉากหลังตัวนี้ เพื่อนไปไหนหมด เอารออะไร มาแล้วเปิดเครื่องเลย ตามขึ้นมา ทีนี้ตรงฉากหลังตรงนี้นะครับเราสามารถเพิ่มชื่อของเราได้เข้าไปโดยคลิกตัวที แล้วก็พิมพ์ เราพิมพ์ชื่อนามสกุลเรียบร้อยต่อไปเราจะมาเปลี่ยนฉากหลังนะครับให้มันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำการคลิกขวาแล้วเลือกทำซ้ำนะครับ ตรงฉากหลังนี้เราก็จะเปลี่ยนคลิกเมาส์จากนั้นเราก็ เปลี่ยน โดยการเลื่อนเลื่อนคลิกคลิก แล้วก็เลื่อน ปึ๊บนี่มาทางนี้ ตรงนี้ก็จะย้ายมานี่ ก็คือทำให้มันแตกต่างจาก ฉากหลังอันเดิมนะครับ เหมือนกับต้นไม้ ได้แล้ว อันนี้ฉากอันที่หนึ่งอันที่สอง ต่อไปเราก็สำเนาอีกครับ ปึ๊บ เราก็ คลิกเลือก ให้เคลื่อนไป แล้วเราก็เอาตัวนี้มาไว้ แบบนี้ สำเนาอีก ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าต้นไม้ต้นนี้จะไปถึง สุดท้าย ตัวนี้เราก็ทำไปเรื่อยตรงฉากหลังนะครับเราก็ทำไปเรื่อย จนครบนะครับ คำว่าครบนี้ก็คือว่า เราทำให้ตัวฉากหลังนี้เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆตามที่เราต้องการเสร็จแล้วเราก็พอนะครับ เราก็ไปที่โค้ดนะครับ ตรงฉากหลังนะครับ ตัวนี้ ทีนี้ฉากหลังเราก็ได้แล้วเราก็ไปที่ รูปลักษณ์เหมือนเดิมครับเอาฉากหลังชุดถัดไปมาต่อลงไปตรงนี้ นี่ ฉากหลังก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับฉากหลังก็จะเปลี่ยน ก็ใช้ได้ ฉากหลังก็จะเปลี่ยนไปด้วย มีทั้งตัว Scratch แล้วก็ฉากหลังนะครับ เรียบร้อยทำงาน พร้อมที่ทำการส่ง ในการส่งหรือในการบันทึกนะครับเราก็ไปที่แฟ้มนะ
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการบันทึกนะครับ เข้าไปที่แฟ้มแล้วก็เลือกบันทึกลงคอมพิวเตอร์ของคุณนะครับ ก็จะมีหน้าต่างโต้ตอบขึ้นมาแบบนี้นะ ถ้าเครื่องนักเรียนไม่มีก็อาจจะมาปรากฏอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้ามีแบบนี้นะครับ เราก็เลื่อนขึ้นไปข้างบน เลือกเดสก์ท็อป แล้วก็พิมพ์ชื่อนักเรียนลงไปได้เลยนะครับ พิมพ์ชื่อเสร็จกด save นะครับ ที่เราเซฟไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปเพื่อว่าที่จะสามารถส่งงาน เวลาส่งงานก็จะหาได้สะดวกนะครับ หรือนักเรียนอาจจะเซฟไว้ที่ไดรฟ์อื่นก็ได้นะครับ ในที่นี้ครูจะพาเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปนะครับ กดเซฟ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อย ส่วนสำหรับนักเรียนบางคนนะครับที่กดบันทึกแล้วไม่ได้ถามแบบเมื่อกี้นะครับ จะมาปรากฏอยู่ด้านล่างแบบนี้ ก็ได้เช่นกันนะครับ เราก็สามารถเข้าไปแก้ไขโดยการคลิกนะครับ แล้วก็เลือกแสดงในโฟลเดอร์นะครับสำหรับนักเรียนที่ไม่ปรากฏ ช่องบันทึกแบบเมื่อกี้นะครับ ก็มาเลือกตรงนี้แสดงในโฟลเดอร์ เสร็จแล้วนักเรียนให้คลิกขวา แล้วก็เลือก rename นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อนักเรียน ก็ลบแล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อนักเรียนได้ นะครับ เพียงเท่านี้เราก็ เรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะส่ง Enter แล้วก็ เนี่ยพร้อมที่จะส่งต่อไปนะครับ แล้วก็มาดูขั้นตอนการส่งนะครับทีนี้